สวัสดีครับ พ้อกันกับพ่อไอซ์ครับผม คลิปนี้พามาชมสวนผักครับผม เนี่ยผักคล้ายๆผักกาดหินบ้านเฮาครับ แต่มันผักหยังบุครับ แต่ว่าผมมาถอนผักออกจากผักครับผม นี่ อันนี้ผักหยังบุนี่ ให้ถอนออกครับ มันบ่คือกัน เขาเจ้าปลูกในมันปนกันครับผม เลยมาถอน กะครับผม สำบายอยู่ตั้งเก็บเอวครับ ครับ แรงงานไทย ลกซอยกัน เจ็บแอวครับ ยืนบัด เพราะมันกว้างครับผม แถวมันยาว เจ็บแอวบัด เนี่ย ถอนออกแนวถอนออก นี่ นี่ ถอนออกไปถิ่มครับ นี่ เอาไปถิ่ม ครับ ใครแน่ครับผม มาซอยงานบ้านเพิ่นครับผม ใครแน่อยู่บ้านนี่ได้เฮ็ดงานมื้อละ 11 ชั่วโมงครับ ได้หลายครับเงิน พอได้อยากได้กินอยู่ครับบัดนี้ ครับ ครับ ถอนกัน
มาละ รถเขา หวานเจี๊ยบแล้ว
ประมาณนี้ครับผม เอาเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คลิปรับชมเด้อ สวัสดีครับ